บ่าวไทโส้สวัสดีครับ จะออกนะคนใดครับผมหรือว่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมบรรยากาศยามแลงยามแลงนะครับผม มีเก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากนะครับ นี่เป็นคลองน้ำนะ ต้นเหรอ เนี่ย เดี๋ยวลงเบิ่งทุ่งนาเขียวชอุ่มนะครับผม ทุ่งข้าวทุ่งข้าวนาปรังนะครับพี่น้อง นี่เป็นพื้นที่นาปรังหมดนะพื้นที่เต็มพื้นที่นะครับผม ใส่น้ำจากอ่างเก็บน้ำมองเดียวกันนะครับผม อ๋อเขางามพี่น้อง เก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากนะครับผมเพื่อ เมื่อยจากงานจากการนะครับก็มาชมคลิปนะครับผม
นี่เขางามอีหลีนี่เต็ม
ป๊าดเข้าไปยังเบิ่ง คุณนะครับผมจะเป็นกำลังตกแดง กำลังงามนะครับผมพี่น้อง
จริงคือ
นี่ครับผม ครับบรรยากาศอ๋อเป็นคือเห็นเลย ครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะครับผมพี่น้อง เก็บบรรยากาศเขียวๆชุ่มๆนะครับมาให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะครับผม วัดเขามีเขางามๆนะครับพี่น้อง เป่าเหี่ยวกับเล่นกับหนูแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่นะครับ เขาเนี่ยอายุประมาณสามเดือนอยู่ที่สามเดือนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำคลองครับคลองจากอ่างมากครับ ปล่อยน้ำจากอ่างครับผม พูดแล้วเข้าไปในตัวบ้านพวกเราผม ระยะทางประมาณสักสามสี่กิโลนะครับประมาณนี้แหละครับผม ส่วนพื้นที่การเฮ็ดนาปรังก็เต็มพื้นที่เลยนะครับ อ่าประมาณ ประมาณประมาณจะไรเฮีย พื้นที่นาปรังประมาณห้าร้อยหกร้อยไร่เนาะหกร้อยไร่เนาะ ครับ เก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากกันนะครับ มีมือขี้เกียจจะงานกันมาเบิ่งกันนะครับผม เบิกเขางามๆนะครับผม อันนี้ที่ว่ามันเหลืองๆเกิดจากนี่นะครับเกิดจาก อากาศหนาวครับสองสามมื้อก่อนหนาวสุดเลยพี่น้องหนาวแบบ สะบั้นเลยนะครับผม เขาก็เลยมีปลายแบบแดงๆนะครับ แต่มื้อนี้อากาศร้อนๆนะครับผม วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่มันนี่วะ สิบหกเจ็ดเนาะเจ็ดเนาะ วันที่สองเนาะ มื้อนี้วันวันวันที่เท่าไหร่ วันที่สองนะครับผมกุมภาพันธ์ สองห้าหกสิบหกนะครับผม นะเป็นพื้นที่ห้วยนะครับผมนี่ครับบรรยากาศนะครับผม เสียงนกเสียงเขียดเสียงฮ้องระงมนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งอันเขียวชอุ่มนะครับผมเบิ่งแล้วมีความสุขเต็มไปด้วยออกซิเจนนะครับผม สำหรับท่านใดที่มีเมื่อยจากเหตุงานหรือจากภารกิจ ในตัวเมืองนะครับก็ เก็บบรรยากาศงามๆยามแลงฝากแต่เป็นตกดินก่อนนะครับถ่ายบ่ทันนะครับเมื่อกี้นี่ ครับผม แต่เบิ่ง ท่านนี้ก่อนนะครับผม เผื่อ ซอยให้หายเครียดได้บ้างนะครับ นี่ครับโอ้เป็น เขางามนะครับผมเขียวนะครับขนาด เถื่อกันหนาวก็ยังแบบเขียวอยู่ครับแนวเขาเนี่ยโอเคครับ นี่ครับ จะได้เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวไทโส้ในเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ผิดพลาดหม้องใดก็ติชมกันมาได้นะครับผม สินำมาปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับผม ช่วงนี้ครับโครงการทำความดีก็ พักสักระยะหนึ่งนะครับโดยภารกิจของ พี่ใหญ่พี่รองนะครับผมช่างพงไอเดียชาแนลครับแอดไนโพธิชาแนลนะครับผมโดยภารกิจ ส่วนตัวนะครับต้องเคลียร์ภารกิจส่วนตัวให้แล้วก่อนนะครับ แล้วอีกจะน้อยก็ได้ร่วมมือกัน ทำความดีให้สังคมอีกต่อไปนะครับผม โครงการนี้ก็สิบ่หยุดนะครับก็สิสืบเฮ็ดต่อไปนะครับผม เป็นโครงการที่ดีนะครับ โอเคครับคลิปนี้จบกันนี้นะครับผมฝาก ฝากช่องด้วยนะครับผมเป็นออมออมใจด้วยนะครับ ระออคุณอาก็ได้สวัสดีครับ